Action ปุ๊บอ๋อไอ้นี่เหรอไอ้ไนท์อ่ะ
เออ เออ
แล้วแล้วคิดในใจเฮ้ยมึงเจอกูครั้งแรก อย่างเมื่อก่อนนะงานจ้างเงี้ยไม่มีเงินให้ผมก็ไป
อ่า
คนข้างนอกที่จะด่าจะว่ามันคือคนที่นั่งเชียร์นั่งอะไรเงี้ยหมายคนที่อยู่ในลู่วิ่งอ่ะหน้าที่ก็คือวิ่งเข้าเส้นชัยถูกละ
Yes, yo. Yes, yo. Yes, yo.
Yes, yes, y'all, and you don't stop.
Yes, yo. Presented by Benetton Films Viu Original.
อี พี สอง เบรกสอง Talk about NICECNX ในวงกว้างรู้จักพี่ไนท์ในฐานะศิลปินอยู่แล้วแหละ
ครับพี่
ทีนี้รอบนี้เนี่ยได้รับเชิญมาเป็น guest ใน
อืม
ซีรีส์ WANNABE
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับการมารับบทบาทการแสดงที่มันซับซ้อนหรือมันยังไงการที่ NICECNX มารับบทเป็น NICECNX
ไม่พี่จริงๆก็พี่ให้เล่นเป็นตัวเองอ่ะใช่ไหม
เออ
ตอนแรกพี่เดียบีฟก็บอกว่าเออ
เล่นเป็นตัวเอง
ไนท์ไนท์มึงเล่นเป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ยก็
โลกจริง
ก็คือทำเหมือนทุกอย่างก็คือไม่มีบทอ่ะจริงๆก็แบบว่าสคริปต์จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเลยบทอ่านก็แบบหน้างานเลยคือมันไม่ได้มีอะไรยากเพราะว่าพี่ๆกองถ่ายหรือว่าแบบผู้กำกับหรือหลายๆคนเป็นกันเองอยู่แล้วไงครับ
เออ เออ
ใช่ไม่ว่าเป็นดารารับเชิญหรือนักแสดงก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่เออ
เหมือนมาเจอเพื่อนมากกว่า
จริงๆจริงๆรู้จักกันหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
ทั้งทั้งแก๊งของคิววันนั้นที่ไนท์มา perform
ก็มาถึงผมนึกว่างานเลี้ยงอ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
โอ้โห
เพราะพี่เลือกคนมาแสดงก็นึกว่าแบบงานเลี้ยงมันรู้จักกัน
อืม
นึกว่างานเลี้ยงเวลาร่วมซีนกับบีการเวลาเจอนักแสดง
หมดแล้วอ่ะ นนกุล
อ่าอ่า
ก็ตอนแรกก็รู้สึกรู้สึกว่าเราจะเก่งหรือเปล่าตอนที่มาจากบ้านนะครับแต่พอมาถึงหน้างานในกองไม่เก่งเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ถือตัวด้วยหลายๆคนที่ถ่ายกับเขาหรือว่าต้องถามทุกคนนะทุกคนรู้สึกเหมือนกันครับรู้สึกว่าแบบว่าเป็นกันเองมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนมาเจอเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออ ของอู๊ดอะของอู๊ดมันบอกว่าประสบการณ์ที่มันได้คือนนกุลส่งพลังให้ในซีน
ใช่แต่แต่แต่พูดถ้าพูดถึงเรื่องพลังอะนนกุลคือนักแสดงมืออาชีพนะพี่เนาะ
จริง
คือแบบว่าดีดนิ้ว action ปุ๊บแม่ง
ใครก็ไม่รู้
แม่งเหมือนจะผมจะโดนต่อยแล้วอะ
<laughs>
action ปุ๊บอ๋อไอ้นี่เหรอไอ้ไนท์อะ
เออ เออ <laughs>
แล้วแล้วแล้วคิดในใจเฮ้ยมึงเจอกูครั้งแรก
นายเชนเน็กเหรอ อย่าให้กูดังบ้างแล้วกัน จำหน้ากูไว้ดีๆนะไอ้เหี้ย
เออเหวอดิรออะไรอะ
อ่าซีนนี้ spoil ได้แต่แต่ซีน perform ของพี่ไนท์นี่เดี๋ยวรอดูอังคารหน้าที่จะถึงนะ
อ่ะ โอเคครับผมแล้วก็ตอนจบนะผมจะบอกเลยว่าเอาไม่ใช่ <laughs>
เอ้ยไม่ได้ คำว่า WANNABE ในในมุมมองของไนท์
อืม
แบบ มีประสบการณ์ร่วมในตัวเอง
อืม
relate กับกับ กับการกระทำของตัวละครในเรื่องหรือแบบไหนยังไงเล่าเล่าให้ฟัง
อืม คำว่า WANnabe ใช่ไหมพี่
อืม
ก็ตอนแรกๆอ่ะถ้าเรายังเป็นเด็กยังไม่ได้แบบว่าคิดอะไรมากมาย WANnabe เงี้ยก็เหมือนกันแบบเพื่อนแซวกันเล่นเอ้ยมึงมึง
อืม
WANnabe อยากเป็นคนนั้นคนนี้มันอาจจะดูเป็นความหมายเชิงลบแต่พอวันหนึ่งที่เราแบบมีความฝันมีเป้าหมายเราจะเดินตามทางตัวเองเงี้ยคำว่า
อืม
WANnabe มันรู้สึกว่ามันมันมีอะไรมากกว่านั้นอะ WANnabe คือแบบ want to be อันนั้นอันนี้อ่ะสิ่งที่เราอยากเป็นมันคือความฝันใช่ไหมพี่คือแบบถ้าเรามีเป้าหมายมีความฝันมันจะมีแรงลุกออกไปทำอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ดี WANnabe เนี่ย ถ้าไม่มีคำว่า WANnabe ก็ไม่มีเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมายก็ความสำเร็จก็ไม่เกิด
อ่า
อย่างเมื่อก่อนนะงานจ้างเงี้ยไม่มีเงินให้ผมก็ไปไปเล่น ขอแค่ได้อยู่ในสปอตไลท์ขอให้ได้ออกสื่ออะไรเงี้ย
อืม
ถึงแม้จะแบบไม่มีเงินให้จ้าง แต่ว่าด้วยอุดมการณ์ด้วยขอไงก็ได้ให้คนได้ฟังเพลงได้อะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนกับการเดินทางอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราเป็น WANnabe ที่แบบเอ้ยขอขอให้เราแบบไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมมันเหมือนคล้ายคล้ายตัวที่นนกุลเล่นตรงที่แบบว่ายอมทำทุกอย่าง
อ่า
ยอมซ้อมหนัก ยอมโดนด่า
อืม
ผมว่า WANNABE อ่ะมันมันยอมทำทุกอย่าง
ถูกปะล่ะ ถูก
ยอมทำทุกอย่างจนถ้า
อินนะนี่อินนะนี่นี่นั่งอิน
อ่า
ถ้าเออถ้าคนไม่
นะ
อ่า
เข้าใจอ่ะ ก็จะด่า WANNABE ก็ได้
อืม
อ่า
แต่ถ้าคนที่เข้าใจแล้วมันก็จะเป็นอีกภาพหนึ่ง
อืม ใช่ ไม่ว่าจะมีคนด่าหรืออะไรเงี้ย ถ้ามันมันมันชัดเจนกับสิ่งที่จะทำตรงหน้าพี่ ขอแค่ทำไปเลยอย่าไปสนใจคนข้างนอกก็เหมือนถ้าแบบเราเป็นนักวิ่งเราอยู่ในลู่วิ่งเนี่ย
อ่า
คนข้างนอกที่จะด่าจะว่ามันคือคนที่นั่งเชียร์นั่งอะไรเงี้ย มันก็มีทั้งข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงก็พูดมาต่างๆนะแต่ไอคนที่อยู่ในลู่วิ่งอ่ะหน้าที่ก็คือวิ่งเข้าเส้นชัยถูกปะล่ะ
อืม
ชอบชอบอินอินชอบชอบไม่ที่พูดได้ไงคือมันมันผ่านมากับตัวเองพี่
อืม เออ อ่า
ใช่ มันก็แค่พูดเรื่องจริงแค่นั้นแหละ
อ่า
มันไม่มีความหมายแล้วพี่ที่คนที่จะมาแบบว่า บอกว่าเราแบบเป็น WANnabe เราแม่งแบบ ทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แล้วมันแบบเอ้ยเขินหรือเปล่าไม่ประสบความสำเร็จหรอกมึงอยากเป็นอย่างนั้นหรอมึงอยากเป็นอย่างนี้หรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไอ้คนที่มันมันทำตามความฝันตัวเองอยู่มันรู้ไงว่าเป้าหมายความสำเร็จปลายทางมันคืออะไรเงี้ยมันคือเงินชื่อเสียงความสบาย
อ่า อ่า อืม อ่า อ๋อ
โดนด่าแค่นี้มันเล็กน้อยถูกปะ
อ่อนแอก็แพ้ไปถ้าผ่านคำด่าพวกนี้ไม่ได้มึงก็ไม่พ้น
เอาเอาช็อตคำคมไหม
อ่ะ
ขนาดยุงอ่ะ มันจะกินข้าวมันต้องแลกชีวิตอ่ะเพื่อมากินเลือดมนุษย์อ่ะแล้วเราเป็นคนอ่ะเราไม่ต้องแลกชีวิตกับอะไรแค่ทำตามความฝันนะทำไมต้องสนเสียงนกเสียงกา
เอ้ย
เหี้ย
ตัดเลยเพราะการตัดสินใจของผมมันเป็นแบดอ๋อมาแล้วแบบเป็นช็อต
อูด
TikTok ละอันนี้
อูดกลับมาถ่ายไปเว้ยเขามีคำคมเว้ยอูด
อันนี้อันนี้ช็อต TikTok ละ
spoil คนดูหน่อยในอังในอังคารหน้าที่จะถึง อี พี สาม เนี่ย
ครับ
มันจะได้เห็นซีนซีนหนึ่งที่ NICECNX Perform
ครับ
ซึ่งในการ perform นั้นนะเพลงหลักก็คือโอเคทีมงานเขาเขาเขา
อืม
select เพลงหลอกมาเพื่อ
อ่ะเพลงรอเพลงรอ
เพื่อเพลงมุมขายอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยอีกหนึ่งเพลงที่ขึ้นที่ไนท์ขึ้นมา
ครับ
perform ให้ในซีนนั้นไนท์เลือกเอง
อืม
มีเหตุผลอะไรในการใช้
อ่า
track นี้มีนัยยะอะไรในการที่แบบ
อ่า
เฮ้ย ทำไมถึงมองแล้วเลือกเพลงนี้ twenty ชื่ออะไร
คือ
twenty
twenty-five years old ก็
twenty-five years
อ่า
อายุยี่สิบห้าปีชื่อเพลงที่ผมเลือก
อ่า
twenty-five years old คือมันเป็นเพลงที่มันเล่าชีวิตผมไงเล่าชีวิตการเดินทางว่าแบบว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้กว่าจะมาเป็น
อ่า
NICECNX หรือว่ากว่าจะแบบอายุยี่สิบห้าปี
อืม
เบญจเพสอะพี่
อ่า
ผ่านอะไรมาบ้างเจอประสบการณ์อะไรมาบ้างคือมันเล่าในเนื้อเพลงอยู่แล้วแรปเปอร์มันจะเล่าเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อมันค่อนข้างจะ relate กับสิ่งที่เราคุยกันก่อนหน้าว่า
ใช่คือผมผมดูตามบท
WANNABE อะไรอย่างนี้แล้ว
ถูกตามบทแล้วว่าแบบว่ามันเป็นคือเรื่องแบบเนี้ยเรื่องการเดินทางแบบว่าการสู้ของแรปเปอร์คนหนึ่งเป็น wannabe มาก่อนกว่าจะไปถึงฝันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คือ twenty-five years old ไงเฮ้ยเนาะของผมอะ
ใช่
คุณรู้ไว้เลยนะตอนสามมันไนท์ตั้งใจเลือกเพลงนั้นในการ
อืม
ตั้งใจพี่
ในการเข้าซีนนั้นเลยนะ
ใช่
ใช่ตั้งใจ
อ่า
อืม
จุดไหนที่มันเป็นจุดตัดสินใจพอจะจำช่วงเวลาได้ไหมว่า
นั่นแหละ
จุดตัดสินใจ
ที่คิดว่าเชี่ยแม่ง
อ๋อจำได้
เราจะต้องทำ
อันนี้พีคเลย
เลี้ยงชีพมันได้
อันนี้พีคเลยอันนี้คือตอนเรียนมหาลัยครับอยู่ปีหนึ่งปีสองนี่แหละ
อืม อืม
อืม
ไปเรียน ไปเรียนสายแล้วเพื่อนๆเขาอันนี้เกี่ยวนะอันนี้คือเพื่อนๆเขาเรียนแบบ add วิชาเรียนนะครบหมดแล้ว
อืม
แล้วผมไม่มีวิชาเรียนวิชาเรียนผมผมก็เลือกมั่วๆแล้วมันไปซ้ำกันตรงที่วิชาเรียนอ่ะมันชนกัน แล้วผมก็ต้องไปเขาลงทะเบียนออนไลน์ผมไปลงทะเบียนยื่นแอดมือ เรียกอาจารย์เรียกผมไปหน้าห้อง slope คนแบบเป็นร้อยเลยเป็นร้อยแบบสองสามร้อยเยอะเป็นห้องใหญ่อะ
อ่า
วันแรกของ sec อาจารย์ก็คว้าไมค์มาอันนี้เธอมาลงทะเบียนเรียนใช่ไหมอะไรเงี้ยเวลาของเธอมันชนกับอีกวิชา อาจารย์ก็พูดนักศึกษาคะอาจารย์แบบอยากให้เราโฟกัสเรื่องเวลาหน่อยเพราะว่าอาจารย์จะพูดเสมอว่ามันจับปลาสองมือไม่ได้หรอก เขาเขาหมายถึงการเรียนพี่ผมแม่งคิดเลยว่าเออว่าแม่งจับปลาสองมือไม่ได้โอเคครับอาจารย์ผม
อืม อืม
drop หมายถึงจะ drop วิชานี้เปล่าผมจะ drop เนี่ย drop drop ปีเนี้ยผมจะไปทำตามความฝันผมพูดเงี้ยโคตรเอาอะ
เชี่
เด็กแม่
คือ
ย
งเย็ดอย่า
เขา เขา
เชี่ย
พูดอะไรเป็นไรหรอ
เขาพูดเขาพูดอีกเรื่องหนึ่ง
เชี่ย
เขาพูดอีกเรื่องแต่ผมแม่ง get อีกเรื่อง
เออแต่เสือก inspire อีกเรื่องหนึ่ง
เข้าใจป่ะพี่มันอินไม่รู้ไปอินอะไรมาจากบ้านนะเช้านั้นนะแบบฟังเพลงแรปมาแบบ
เออ เออ
คิดทุกวันนะพี่มัน
อืม
ผมเข้าใจนะนะคนที่แบบว่าเคว้งไม่มีเป้าหมายว่า
เออ
ตื่นมาไม่จะทำอะไรดีวะทำอะไรเงี้ย
เออ
อาจารย์มันก็พูดว่าแบบให้ไปเลือกเวลาเรียนให้มันไม่ชนกันเพราะมันจับปลาสองมือไม่ได้หรอกมันต้องเลือกชีวิตคนเรามันต้องเลือกเขาพูดประโยคนี้
เออ แต่ปลาสองมือเขาคือวิชาเรียน A และวิชาเรียน
เอ อเขาหมายถึงแบบนั้น
B แต่ปลาสองมือของไนท์คือเรียน
เออผมก็คิดเลยว่า
กับร้อง
ทำเพลง
โอกาสแม่งมาแล้วตอนนี้คือแบบตอนนั้นแบบว่าแรปมันเริ่มมาไหมมันก็เริ่มมี Rap Is Now ซีซั่นหนึ่ง
อ่าเริ่มมีเริ่มแต่
แต่เราได้แค่เป็นผู้ชมยังไม่ดังตอนนั้นใช่
อ่า ก็เลยอยากจะแนะนำน้องๆว่าไอสิ่งที่ที่ประสบการณ์ที่พี่ๆ
อืม
ตัดสินใจกันในวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ ถูกพี่ไม่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำกล้าทำเพราะ เขายังมีเส้นทางอะไรบางอย่างรองรับแล้วก็ค่อนข้าง
ใช่
มั่นใจว่าจะไปเป็นไปได้จริง
ใน
ใช่
ถูกไหม
ในในในคำว่าเลิกเลิกเรียนแล้วไปทำเพลงอ่ะ
อ่า อ่า
ในประโยคเนี่ยจริงๆมันมันคิดเยอะกว่านั้น
ใช่
อ่า
มันคิดเยอะกว่านั้นอีกสิบเท่า
คือ drop นะ drop ไม่ได้ให้ลาออกนะพี่ drop
ใช่
อ่าฮะ
คืออย่างน้อยกลับมาเรียนได้ไงผมคิดแค่นี้เลยว่าแบบว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จอ่ะอีกปีสองปีก็กลับมาเรียนปีเท่าเดิม
ก็
คณะเดิมได้
เข้าระบบ
อืม
แต่ถ้าบางคนแบบที่เรียนอยู่อย่างเงี้ยจะลาออกเงี้ยผมไม่แนะนำ เพราะว่าผมอะยังมีแบบว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จตามฝันก็กลับมาเรียนก็อย่างน้อยก็ไม่เหมือนมีไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ได้ลองทำแต่ถ้ามันประสบความสำเร็จล่ะผมคิดแบบนี้ไง
อืม อืม ทุกวันนี้กลับไปเรียนจบเรียบร้อยแล้ว
มันก็คุ้มไป ไม่เรียนนะผม รออะไรอ่ะ
รออะไรล่ะมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
มาแล้ว
การขึ้นไปยืนบนเวที
อืม
มันมันมันเกิด reaction ที่มีคนดูหน้าเวทีมาเพื่อมาดูเราจริงๆจำเวทีนั้นได้ไหมจำ
ครับ
feeling ตอนนั้นได้ไหมที่ไหนยังไง
น่าจะตอนมีคอนเสิร์ตที่เป็นหน้าตัวเองครั้งแรกหรอมั้งพี่แบบว่าเอาโปสเตอร์ปกติอ่ะผมจะไปแจมคนอื่นเขาไงแบบแรปเปอร์เนาะขอไปแจมสักเพลงสองเพลงแต่ว่า
อ่า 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 อ่า
moment ที่มันน่าจะรู้ว่าเขามาดูเราจริงก็คือหน้าตอนที่แบบหน้าเราอ่ะขึ้นโปสเตอร์แบบในในแบบคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มันเป็นเราเล่นจริงๆอ่ะไม่ได้แจมกับใครอ่ะ
อ่า อ่า feeling เป็นไง
แล้วมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยคือน่าจะ สองปีสามปีแล้วมั้งผมจำไม่ได้แล้วว่าพี่ว่าเวทีไหนเวทีแรกแต่มันก็พอมันแบบ
อ่ะ
มีคนมาดูเราจริงเรารู้สึกดีพี่รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือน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 ทุกวันเนี้ยเราแบบ หายใจเข้าหายใจออกเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองหายใจอยู่ปะล่ะแต่แบบว่าวันนั้นนะที่แบบขึ้นไปยืนแล้วแบบคนมาดูรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนตื่นอะเหมือนตื่นตอนตื่นอีกทีอะพี่เข้าใจว่าตื่นแบบเชี่ยสะดุ้งอะสะดุ้งตัวเองว่าแบบ
อืม อืม
เฮียมายืน
คือมันมันชัดไปหมดเห็นทุกสายตา
ใช่มามามายืนตรงนี้ได้ยังไงวะเมื่อก่อนเคยยืนดูอยู่ข้างล่างอะวันนี้ขึ้นมาร้องเพลงข้างบนได้ไงวะอะไรเงี้ย
เออ เออ
ขอบคุณตัวเองที่แบบไม่ยอมแพ้เพราะว่ากว่าจะแบบว่ามาถึงแบบจุดที่มันไม่ได้ง่ายๆนะพี่จุดที่แบบมีหน้าตัวเองในงานนั้นงานนี้แล้วได้เล่นคอนเสิร์ตทุกคนก็ฝันแบบนั้นถ้าเป็นศิลปินนะคือ
อืม อืม
ขอบคุณที่ไม่เลิกทำไปก่อนขอบคุณที่แบบเชื่อว่าแบบว่ามัน มันไม่ล้มเหลวอะมันมีแต่ล้มเลิกไปก่อนถ้าเราหยุดก็คือจบเนี่ยขอบคุณที่ยังแบบวิ่งต่อถึงแม้จะเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ขอบคุณความรู้สึกคือขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณตัวเองพี่ขอบคุณตัวเองที่เคยแบบว่าโดนด่าโดนดูถูกหรือว่าขอบคุณที่แบบ
อ๋อ กูไม่หยุด
เลือกทางแบบนั้นแต่เรายังไม่หยุดขอบคุณตัวเองเนี่ย
อ่า
ธรรมเนียมของรายการเรานะครับ
ครับ
ห้า playlist ล่าสุดที่คุณฟัง ห้า playlist ล่าสุดของ NICECNX นะครับ
ครับ
เอ็ดบอดบอยครับ เพลงประโยคสุดท้าย เพลงใหม่
เพลงใหม่
อันนี้เพลงใหม่
เพลงใหม่ของเพื่อนเราเอง
เพิ่งปล่อย
เพลงประโยคสุดท้ายเอ็ดบอดบอยครับ ไปฟังกันได้
อ่า
อ่า
ผลงานจาก Mince Record นะครับ
อ่
ไม่มีเตรียม
ขายให้
า
นะนี่ฟังจริงเนี่ย
ละไอสัตว์ เพลงต่อไปนะครับ สลาม
สลามบี
เป็นอัลบั้มของอ่า
คริสคริสบาวกับยังเติร์ก
คริสบาวกับยังเติร์กนะครับ
ทำด้วยกัน
ชื่อเพลง I Got Time
อืม I got time yeah
แล้วก็อื้อหือมึงฟังเพลงตัวเองอะ
อ้าว
เพลงเพลงที่สามนะครับ twenty-five years old นะครับ
<laughs> อ้าว
จาก NICECNX นะครับ
อ่า
เพลงที่สี่เพลงยังโอมครับ
อืม
คนเดียวบางที
อ่า
เบิร์ดมาสองเพลงเลย คนเดียวบางทีอัศวินรัตติการ
อ่า
<laughs> คุณหมอทีบิ๊กประมวลเหมือนอย่างที่เมื่อกี้ห้าเพลงของฝั่งพี่อู๊ดแล้วเขาประมวล
นี่ก็เพลงแรปหมดเลย
ก็ชัดเจนก็
ได้
ไนท์ชอบสลามสไตล์สลามแบบ
อืม
trap ยุคเนี่ย
อ่าฮะ
และไนท์ก็ชอบคริสบาวก็ชัดเจนอยู่ละ
อ่าฮะ
ส่วนเพลงของเอ็ดบอร์ดเพลงของยังโอมก็ เราก็ฟังเพลงเพื่อนอะ
อืม
อ่าฮะ
เช็คข่าวว่าเอ็ดบอร์ดฟังอยู่แล้วเพลงใหม่
ใช่
เพลงใหม่เพื่อนอ่ะ
อ่า
ถ้าใน list ผมตอนเนี้ยผมก็มี
ก็มีใช่มีหมดใช่พี่
อ๋อ
อืม
ครับผมสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับฝากติดตามซีรีส์เรื่อง WANNABE ด้วยทุกวันอังคารกับพุธเวลาสองทุ่มติดตามได้เฉพาะช่องทางวิวเท่านั้นอย่าลืมไปติดตามกันนะครับสนุกแน่นอนผมครับ
เยี่ยมผู้สนับสนุนเรา
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับเบเนโทนฟิล์มครับวิวออริจินอล
วิว Original ขอบคุณครับ
Yes yo Yes yo Yes yo
Yes, yes, y'all, and you don't stop.
Yes yo.